นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้องเอ๋ยลำคร่ำครวญ ถ้อยคำ เหมือนจะชวน ใจ พี่หวนครวญคร่ำอาลัย น้ำตา อาบแก้ม เพียงแสงด้วยเพชรสวย แวววับ จากหัวใจ เคล้าแสงใต้ งามจับตา นวล แสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า ครา เมื่อ แสง ไฟ ส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตา แสงใต้ ดื่มใจ พี่ร้าวระบม ไม่อยาก พระขวัญ พี่รม จำใจ คมใจไปจาก นวลเจ้าพี่เอ๋ยนวลเจ้าพี่ เอ๋ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับ ขนมกินเยอะๆนะจ๊ะ <laughs> ครับครับ ขอบคุณครับ แม่แม่แม่ยิ้มแม่ยิ้ม นะฮะ ขอบคุณครับ อ่าได้ครับ อะไรนะครับ ที่การ นะครับก็ เชื่อว่าเพลงเมื่อสักครู่ <laughs> น่ารักอ่ะ นะครับ เข้าเรื่องมาดีกว่านะครับเชื่อว่าเพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับน้ำตาแสงใต้ก็ คงจะเป็นเพลงที่อยู่ในความทรงจำของหลายๆคนนะครับชอบไหมครับ ซึ้งไหมครับ ขอบคุณครับ จ้าอ่ะตะกี้นะครับลองเดินเดินร้องร้องอยู่ก็เห็นแต่ละคนมานะฮะอ่ะ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะแบบว่าง่วงแล้วนะครับฟังเพลงช้ามาหลายเพลงแล้วนะครับ เพลงต่อไปครับ อยากให้ทุกคนแบบว่า สนุกสนานนะบ้างอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นคนไหนที่ นั่งนิ่งๆนะครับ เหมือนแบบว่าชีวิตนี้เราทำไมถึงมีความทุกข์ขนาดนี้เนี่ย ผม จะเรียกคนนั้นขึ้นมาบนเวทีแล้วก็จะถามขุดคุยประวัติที่น่า รักหรือน่าอับอายก็ไม่รู้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่าเพลงนี้เนี่ยทุกคนยังจะ ตื่นเต้นยังจะมีความสุขอยู่หรือเปล่านะครับผมไปสนุกกันเลยครับผม